ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ไวเพลอร์ทีวี นะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Don't Starve นะครับผม Don't Starve อะไรวะ ภาคอะไรไม่รู้ครับ แต่มันเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับผม โดยการกด Play นะฮะ ซึ่งการเล่น ก็ Let's go ครับผมเล่นได้แค่3ตัวนะครับ เราก็จะเป็นวิลสันกันอ่ะ มันจะได้เป็นตัวเริ่มแรกไปเลยนะครับ เกมนี้ก็อาจจะสมจริงกว่า Minecraft มากนะครับ Minecraft มีแต่บล็อก <laughs> หรือเปล่า แต่แม่งก็กดสตาร์ทเพื่อเกิดนะครับเนี่ยไอเฮียเนี่ยมันเป็นใครไม่รู้ครับ รู้สึกว่าจะมีดอกอะไรติดอะไรนะติดไหลมันด้วยครับช่างแม่งอะตื่นขึ้นมาก็หายไปอะ ต่อไปครับเราก็อยู่ที่เมืองไหนไม่รู้นะครับ โอ้โหเจอนี่ตกด้วย มันก็คืออุปกรณ์นะครับที่ใช้เชื่อมต่ออะไรไม่รู้อะไปอีกเมืองหนึ่งก็ไม่รู้อะ โอเคอะ แดกแม่งอะ ผลเบอร์รี่นี่ก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ทุกอันเนี่ยแต่แล้วแต่จะใช้แต่ละสถานการณ์เท่านั้นเองเนี่ย โอเคอะ นี่แดก แดกแม่งอะ โอ้โหมาถึงก็เจอหลุมศพเลยครับ โอ้เจอทองด้วยเจอทอง แดก แดกอะ โอ้โหแถวนี้มันที่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าเราต้องตุนทองเก็บทองไปเยอะครับ ขุดทองทุยอันนั้นมันเก๋ แดกแม่ง เอ้ยบ้านหมูด้วยเว้ย เราเกิดสถานที่ดีๆแห่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะฮะ ว่าไงเจ้าหมูน้อยไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย โอ้โห ปากขี้อะไรไม่รู้ครับ แดก สร้างนี่ก่อนนะครับ อ้าวกำ อันนี้ขาดอะไร ขาดหินแบบนี้นะครับ แล้วก็แดก แดกอ่ะ อยากได้หินที่มันอีกแบบเนี้ยอยากได้หินนี้อีกอันจังเลย ตอนนี้ไม่มีโอ้โห แถวนี้หมูเพียบก็ไม่ต้องห่วง หมูเพียบ โอเค เราจะต้องให้เนื้อมันนะมันถึงจะเป็นเพื่อนเราหมูอะ ที่จริงผมก็ไม่รู้อะไรหรอกครับก็มาถามจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับ ผู้เชี่ยวชาญใกล้บ้านก็เขาก็เล่น Don't Starve แบบ ก็เก่งพอใช้ได้อยู่อะ แต่ผมนี่ นิดเดียวก็ตายครับ แต่ว่า เวลา cast นี่ผมก็จะเอาให้ดีที่สุดนะครับ โอเคอะ โอ้นั่นไงเจอแล้ว มันช่างเป็นบุญจริงๆครับ สร้างแม่ง แล้วก็แดก แดกหิน แดก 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 โอ้โห ได้จำนวนมากเลยเนี่ย ใช้ได้อะอันนี้มาทำส้นไหลอะเอาวางเลยครับ แดก แล้วก็โด แดกครับ ตอนนี้ขาดแคลนไม้อะ ต้องเอาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้หญ้า ต่อไปก็ตัดต้นไม้ครับ ยังไม่มีวี่แววในการตัดเลย ตัด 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 ตัดแม่งอะโอเคได้แล้ว แม่งหมูนี่มันก็ มองยากครับเป็นที่อะไรอะโอ้โห วิ่งหนีแล้วเราถือขวานมาวิ่งหนีทันทีครับ ว่าไงเจ้าหมูน้อย ฉันจะมาผูกมิตรกับนาย นี่ไง ขวานฉันไปอะ เขาไม่เอานะครับ เราก็จะไม่ตามตื้อนะครับ ฟันแม่ง ไม่โดน ไม่โดน <laughs> เกือบ ถ้าโดนนี่ก็โดนไล่เหมือนกันแน่ ต่อไปนะครับ เราก็ควรจะสร้างไอเนี่ย เฮ้ย กระเป๋า ลืมสร้างได้ไงวะ ลืมสร้างได้ไงวะ เนี่ย ไอเนี่ย เรือไม้นะ เรือไม้ เพราะฉะนั้น ก็ควรจะตัดไม้ซะ ตัด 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 ตรับ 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 โอเค ได้ไปแล้ว เนี่ย ได้ลูก ได้ เขาเรียกว่าอะไร อะไรไม่รู้ว่าที่มันใช้ปลูกต้นไม้อะ ต้นกาละมั้ง ปลูกแม่ง ปลูกทีก็แม่งโตแล้วเนี่ย อ้าว กำ ปลูกแม่ง เดี๋ยวสร้างบ้านใกล้หมูน้อยนะครับ เพื่อเป็นการปกป้อง หมูน้อยของเราอะ รู้สึกว่าเรายังขาดเหลือหินนะ ตัด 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 ตอนนี้ก็เหลือขาดอะไรอะ ตรงนี้นะ ให้สร้างแบบ ธรรมดา สร้างแบบกองไฟธรรมดา แต่ผมอยากสร้างแบบนี้เลยอะ แบบนี้ขาดอะไรวะ เอากำ ขาอีก โอเค ขาดหินนะฮะ ขาดหิน เพราะฉะนั้นหินไม่มีไม่ มันก็อยู่ไม่ได้จริงๆครับ โอ้โห แถวนี้บ้านหมูเยอะจริงๆ ผมก็สงสัยว่าทำไมพวกมือไม่สร้างบ้านติดกันวะ มันจะได้อบอุ่นยิ่งกว่านี้นะ โอเค เอาอีกครับ ได้แล้วได้อีก นี่ 11 อันแล้วครับ เหลืออีกอันหนึ่ง โอ้ ตอนเย็นแล้วเลยเนี่ย ตอนเย็นแล้วเหรอเนี่ย แมงมุมก็ออกหากินนะครับ เป็นปกติของมัน โอเคอะ ได้แล้วอะ เรามาสร้างแบบนี้กันเถอะ เพื่อความสุขสบายนะครับ ของลูกหลาน เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน ขอเวลาแป๊บนึง <coughs> โอเคมาแล้ว มันทรมานจริงครับ อะไรติดคอเนี่ย อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคล้ายๆกับ เมือกอะไรสักอย่างติดคอเราเนี่ย มันก็จำชื่อไม่ได้วะ โอเคก็เดินต่อไป โอ้บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย กูวางหุ่นไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอ้โห มองไม่เห็นได้ไงเนี่ย ตาถั่วแล้วกู โอ้ แถวนี้มีขี้ควายด้วยครับ มันต้องเก็บครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆ ต่อไปก็วางครับ วางมันลงไป อ้าว กูวางไง นี่นะครับ ก่อไฟ ก่อไฟ แล้วก็ใส่ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ <gasps> เอาขี้ควายไป <laughs> เอาขี้ควายมาต้ม เอาแครอทครับ พยายามไม่ต้องต้มเยอะอะไรเยอะก็ได้นะ เผื่ออาหารมันเน่าเร็วประมาณนี้ โอ้โห ปลดล็อกอาวุธได้อีกนะ เราจำเป็นต้องใช้มันครับเนี่ย เพื่อไปขุดหลุมศพอะ รู้สึกว่าของเรายังมีไม่เยอะครับ ตัดต้นไม้กันเถอะ เรามาตัดต้นไม้กันแน่ ตัดไม้ทำลายป่า ตัดแล้วยิ่งดีนะครับ เราก็จะได้ไม้เพิ่ม ต้นไม้มันคงไม่หมดโลกง่ายๆหรอก อ่ะ ตัดอีก ตัดแล้วตัดอีก เอาไอ้เหี้ยนั่นเป็นไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแมงมุมนะครับ ดูทำท่า ดูทำท่า ดูมาทำท่าครับ โอเค ตอนนี้ก็วันที่1ก็จะผ่านไปด้วยดีแล้วอะ โอ้โห เยี่ยม โชคดีครับ เรามีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ได้แต่รอครับ นั่งรอเวลา นั่งรอยืนรอจนเมื่อยอะ โอ้โห นี่มันอะไรอะ ได้ไม้ครับ ได้ไม้มาสร้างไหนไม่รู้นะครับ ต่อไปก็ตัดไม้ต่อครับ ตัด ตัด นี้ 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 ตัด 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 โอเค ได้ไม้แล้วครับ นี่ ได้ไม้แล้ว ใกล้จะจบวันที่1ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอต่อกัน part 2แล้วกัน เพราะวันที่1ใกล้จะจบแล้ว โอเคนะครับ bye bye โอเค เช้าพอดี